สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น่ารัก น่าเอ็นดูมาก น้องเมย่า ยิ้มหวานให้กล้อง หยาดทิพย์เผยความน่ารักลูกสาว ต้องบอกเลยว่าเป็นซุปตาตัวน้อยที่กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนไปแล้วสำหรับน้องเมย่า ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวสวยมากความสามารถ อย่างหยาด หยาดทิพย์ราชปาล และสามีหนุ่ม นักธุรกิจ เมฆรามา ด้วยความที่น้องเมย่ามีหน้าตาน่ารักน่าชัง ปากนิดจมูกหน่อย ดวงตากลมโตทำเอาแฟนๆตกหลุมรักกันเป็นแถว แถมยังมีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากอีกด้วย ซึ่งแต่ละครั้งที่แม่หยาดออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกสาว ก็มักจะเรียกยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับ และบรรดาแม่ๆได้อย่างถล่มทลาย แถมงานนี้ดูเหมือนว่าพ่อเมฆกับแม่หยาดเองก็หลงลูกสาวหนักมาก เพราะในตอนนี้ไอจีของทั้งคู่เต็มไปด้วยภาพของน้องเมย่านั่นเองค่ะ ล่าสุดแม่หยาดได้พาลูกสาวและคุณยายไปดูเต่าที่สวนสัตว์ น้องเมย่าแต่งตัวน่ารักมาก แถมยังยิ้มหวานให้กล้องอีกด้วย โดยแม่หยาดได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า กิจกรรมแนนพาคุณลูกคุณยายเที่ยว น้องมะเขือเทศ เรียกแม่แม่แล้วนะ แม่ดีใจน้ำตาจะไหล รอมานาน @เมย่า #เมย่า #10 months old งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารัก น่าเอ็นดูของน้องเมย่ากันอย่างมากมายเลยทีเดียวจ้า น่ารักมากเลยค่ะ งื้อหลงน้องมาก น่ารักมากค่ะ น่ารักมาก เกินปุยมุ้ย น่ารักมาก น้องน่ารักที่สุดค่ะ หลงรักมากๆ หนูน่ารักที่สุดเลยนะคะ เมย่าขา อยากอุ้มมะเขือเทศหน้าหวาน น่ารักสุดเลยค่ะ น่ารัก น่าเอ็นดูมากๆค่ะ น้องเมย่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ